ครูรู้ ว่าที่เธอสั่งให้ฮ่องเต้ไปขโมยคลิปเรนเป็นเรื่องจริง เพราะครูมีหลักฐาน แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ครูอยากรู้ คำถามของคาบนี้ คอปเตอร์ต้องเป็นคนตอบ สิ่งที่ครูอยากรู้คือ ใคร เป็นคนทำ account ปลอม Crazy Fan ของเรน
ผมเอง
อืม แล้วใคร เป็นคนที่ตัดต่อคลิป
ก็ผมนี่แหละ
โกหก ได้ยินที่อีคิวเขาพูดไว้ไหม คนตัดต่อคลิป ต้องมีคอมที่เทพมากๆต้องมีเวลา แล้วก็ทำคนเดียวไม่ได้ เธออาจจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะ แต่เธอไม่ได้ทำทั้งหมด แค่นี้ร้องไห้แล้วเหรอ ยังไม่ถึงคำถามจริงๆเลยนะ ครูอยากรู้ว่า ส่งคลิปให้ใคร